พิธีเปิดโครงการแก้ไขปัญหายาเสพติดและผู้ติดยาเสพติดในรูปแบบค่ายศูนย์ขวัญแผ่นดินจังหวัดลพบุรีรุ่นที่ 2 ประจำปีงบประมาณ 2565 ณ วัดนิคมสามัคคีชัยบ่อ 6 ตำบลนิคมสร้างตนเอง อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี เมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 14 นาฬิกา นายวัชระเกตพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานเปิดโครงการแก้ไขปัญหายาเสพติดในรูปแบบศูนย์ขวัญแผ่นดินจังหวัดลพบุรี โดยมีนางสาวอธิการตันสารโรจน์วณิช พนักงานคุมประพฤติชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง คณะวิทยากร เจ้าหน้าที่คุมประพฤติ และอาสาสมัครคุมประพฤติจังหวัดลพบุรี นำโดยนางพิรมรัตน์เปาริก ประธานอาสาสมัครคุมประพฤติจังหวัดลพบุรี ให้การต้อนรับและกล่าวรายงานโดยนางสาวอธิการตันสาโรจน์ จากปัญหายาเสพติดที่ระบาดในปัจจุบันทุกภาคส่วนได้ตระหนักในปัญหายาเสพติด จึงได้จัดตั้งโครงการศูนย์ขวัญแผ่นดินในครั้งนี้ เป็นการสอดคล้องกับมาตรการบำบัดฟื้นฟูโดยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ร่วมขับเคลื่อนโดยมีเป้าหมายเพื่อให้ผู้เสพยาเสพติดได้รับการบำบัดฟื้นฟูที่ได้มาตรฐานเป็นไปในทางเดียวกัน ตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล ภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้กำหนดปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติ จึงจำเป็นต้องมีรูปแบบวิธีแนวทางแก้ไขปัญหายาเสพติดเพื่อลดจำนวนผู้ค้าและผู้เสพในพื้นที่ที่แพร่ระบาดให้สามารถควบคุมได้ไม่ส่งผลกระทบต่อชีวิตและความเดือดร้อนแก่ประชาชนโดยรวม การดำเนินการครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากสำนักงานปราบปรามยาเสพติดภาค 5 ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดลพบุรี ตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดลพบุรี สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลพบุรี สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดลพบุรี สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดลพบุรี สำนักงานจัดหางานจังหวัดลพบุรี สำนักงานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดลพบุรี อาสาสมัครคุมประพฤติจังหวัดลพบุรี วิทยาลัยสารพัดช่าง และวัดนิคมสามัคคีชัยบ่อหก ในการจัดอบรมในครั้งนี้อีกด้วยนะครับ นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าว AND TV.online บริหารงานโดย ดร.อเนก พันธุรัตน์ นพรัตน์ ทองแก้ว ลำดับภาพตัดต่อ ไพรัตน์ ทองแก้ว บรรณาธิการข่าว รายงาน